นี่นะครับโอ้โห บนศีรษะนี้อลังการงานสร้างมากนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าติดซีดีเข้าไปทำไม เดี๋ยวต้องมีการสัมภาษณ์กันนิดนึง นี่นะครับผีเขมรรีไซเคิลนะครับ ถัดไปครับ The Spirit of Madame Butterfly ถ้าทายไม่ผิดน่าจะเป็นผีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห โอ้โหดูนะครับตาของน้องเขานี่เป็นสีขาวเลยนะฮะ ต้องค่อยๆเดินนะครับเพราะน้องตาเป็นต้อขนาดนี้ต้องเดินช้าๆหน่อยนะครับ
โบยแบงค์กลับไปแล้วนะ แบงค์บอกกลับก่อนเพราะว่าต้องดูหมา
ต้องตะแคงแล้วล่ะครับใช่ The Spirit of Madame Butterfly อ๋อ ลงปีกได้ก็ไม่บอก เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค โอ้โห ก็ต้องบอกว่าคณะกรรมการของเราก็ ต้องใช้ พลังทางความคิดเยอะเลยนะครับเพราะแต่ละคนก็มีความคิดสร้างสรรค์กันเยอะนะฮะ แต่ก็น่าจะมีวิธีการการให้คะแนนในสไตล์ของตัวเองแน่ๆนะครับ อันนี้ต้องเป็น ผีส้นสูงหักแน่ๆนะครับเป็นอาการของส้นสูงหักไปข้างหนึ่ง แล้วตาก็เป็นต้อกระจกหาคนเกาะไม่ได้ นะครับเธอกำลังพยายามสุดความสามารถที่จะกลับไปหลังเวที เอาละครับหมายเลขต่อไปถัดมาได้เลยนะครับ โอ้โห คนนี้มาในคอนเซปต์ของ The Secret in My Heart นะครับ ข้างหนึ่งเป็นหญิง อีกข้างหนึ่งเป็นชาย มองตรงกลางเป็นอะไรเนี่ย นะครับเราต้องมองจากด้านข้างนะครับ จะสวมบทบาทเป็นสองคน จะสังเกตได้นะครับว่าด้านที่เป็นสตรีสาวสวย ใส่เสื้อเปิดไหล่ต้องโกนขนจักแร้แน่นอน แต่อีกข้างไม่ต้อง โอ้โหพอแซวปุ๊บน้องเขาไม่ยอมเปิดวงแขนให้พวกเราดูเลย นี่ก็คือ The Secret in My Heart นะครับ ถัดมาครับหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับผีบลาย หรือว่าตุ๊กตาบลายที่กำลังอินเทรนด์กันอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้โห นี่ จากผมทรงนี้น่าจะลุกขึ้นมาตีโป่งตั้งแต่ตีสามของเมื่อวานนะครับ นี่ก็เป็นตุ๊กตาบลายที่เด็กๆนะครับอยากเล่นอยากได้นะครับเป็นตุ๊กตาบลายที่คุณพ่อคุณแม่สยองขวัญเวลาเห็นราคาทุกที หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับถัดมาสี่สิบสองนะครับมัมมี่คลีโอพัตรานะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะมาในแนวของคลีโอพัตรากันเยอะเหลือเกิน ถัดไปครับหมายเลขสี่สิบสามผีไทยใจแฟชั่น โอ้โห อันนี้เหมือนเป็นหมอนที่เวลาเราไปตามขอนแก่น ร้านขายของ souvenir ที่เขาจะซื้อของกลับไปฝากญาติๆกันนะครับ จะประมาณนั้น มีหน้าเป็นผีไทยใจแฟชั่น
อ่ามาแล้วนะฮะอะไรนะฮะชุดนี้อะไรฮะ
ถัดไปนะครับ หมายเลขสี่สิบสี่ ปีศาจหมาดำหมาสีดำ ไหนหมาเขา โอ้
อ๋อ
โอ้ย อุ้ยหมาเดินสองขาได้ด้วย โอ้ยหมาหมาต้องเดินสองสี่ขาสิครับ โอ้โห โอ้ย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 หมาบ้าด้วยนะเนี่ย ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้เลย นะครับปีศาจเฮ้ย โอ้ย นี่นะ ดูหมานี่ครับจริงๆแล้วหมายืนสองขาแล้วต้องให้ขนมเขานะครับ เอาละครับนี่นะครับ
มันเหยียบนะบิงโก้
แต่จะบอกว่าที่ตัวนี่ใส่เป็นพลาสติกสีดำรัดไปหมดเลยนะครับ โอ้โห
น้องเขามีความสร้างสรรค์
น้องๆกลัวเออน้องๆกลัวเลยนะเนี่ย นี่นะครับ เออน่ารักดีนะครับถัดมานะครับ มาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์นะครับพระวิโรจน์นะครับ โอ้เป็นเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวสวยมาในชุดรองเท้าสีแดง คอโดนเชือดมาด้วย นี่นะครับโดนเชือดคอมา ถัดมานะครับโอ้โห
ว้าย อะไรอ่ะ
ผี ผีอะไรครับเนี่ย หมายเลขอะไรเอ่ย สี่สิบเจ็ดผีตาโขน
ผีตาโขน
โอ้ยช่างแตกต่างกับน้องที่มาจากจุฬาเมื่อสักครู่นี้จริงๆ
ที่จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะฮะ
ครับ บนหัวที่เป็นซึ้งนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวเหมือนกันเลยนะครับ โอ้โห มีกลิ่นด้วยได้ ห้าสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง โอ้โหหลังๆนี่เป็นดำๆแดงๆโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับหมายเลขสี่สิบแปดผีพุ่งใต้ นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วบ้านเขาคงอยู่ที่ภาคใต้นะครับก็จะพุ่งลงใต้เพื่อไปเยี่ยมญาติ
ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
ๆดูจากเลี้ยวขาน่าจะเป็นผู้หญิงแต่ดูจากหัวไหล่น่าจะเป็นผู้ชาย
เออใช่
นะครับ
เขากินข้าวกินปลากันบ้างไหมวะน่ะ
ข้างล่างเป็นผู้หญิงข้างบนเป็นผู้ชายครับคุณมดดำ
หรอ
นี่ครับ
อีเพชร
ครับ
เช็คซิว่าผู้หญิงผู้ชาย
ผมสังเกตที่ เบอร์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ผีคู่รักรักไทยรักโลกนะครับโอ้โห
ไป ไม่ต้องเอาอุ้ยเอาดอกไม้อ่ะเอาใบไม้
นี่เป็นผัวเมียกันนะครับรักกันตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ นะครับตายแล้วก็ไม่แยกจากกัน โอ้โห อุ้ยอุ้ย นี่นะครับข้างหนึ่งถือไข่ อีกข้างหนึ่งถือมีดนะครับ ถัดมาหมายเลขที่ห้าสิบนะครับ Two Species ตุ๊กแกกลายพันธุ์ ท่านนี้แหละครับที่ผมบอกนะครับว่ามีหนอนจริงๆเดินอยู่บนตัวเขาด้วย นะครับ ตอนแรกเอาตุ๊กแกจริงมาแต่ทีมงานรับไม่ได้ให้เอาไปปล่อยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือคุณเอกชัยจีนากุลนะครับ
เออ
สังเกตไหมครับมีหนอนจริงด้วยนะครับ
Two species ใช่ไหมฮะนี่
ใช่ครับ
ไหนหนอนจริง
วิ่งอยู่ในกางเกงยีนเขาอะครับลองสังเกตดู จริงๆครับหนอนหนอนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมขาวๆมันหนอนจริงๆครับนี่กางเกงยีนนี่ไม่ใช่ข้างในครับข้างนอกครับข้างนอกแม่คุณมดดำก็คิดไปนู่น แชร์ผมก็คิดไปนู่นยิ้มกุ้มกิ่มกันจังเลย นี่แหละครับโอ้โห น่ากลัวมาก อุ้ย โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวหักจากค่าตัวไป นะครับตุ๊กตาตัวละ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง นะครับอ่านี่ two species นะครับตุ๊กแกอุ้ยอุ้ย นี่แหละครับ โอ้โห เด็กๆเห็นแล้วกลัวไหมครับ
เด็กๆไม่กลัวกันเนาะไม่กลัวกันเนาะ โอ้
นี่แหละครับไอ้ผีตัวที่เดินไม่กลัวครับกลัวตุ๊กแกที่กอดอยู่นั่นแหละครับใช่ไหมฮะหลายคนสยองมาก นี่นะครับหมายเลขถัดไปของเรานะครับ
ผีทางสามแพร่งฮะ